เช่นไว้ว่านี่คือหลุมโบราณ เข้ามา ทอดพระเนตร ก็ไปจะเห็นภาพของท่านจะอยู่ตรงนี้ และทีนี้ท่านก็ทอดพระเนตรว่าก็เลยให้ ไอ้ ผู้ติดตามยกบันไดมาท่านก็ ถ้าดูในภาพก็จะเห็นว่าภาพท่านขึ้นไป แล้วราชินีก็นั่ง แบบนี้กับสนมก็ตอนนั้นก็อากาศร้อน บ้านบ้านของชาวไทยพวนนี่มันแปลกกว่าบ้านของไทยอีสานทางอื่น นั่งเล่นได้ไม่มีคอกวัวคอกควายอะไรให้สกปรกเนี่ยท่านก็เลยชอบชอบแบบ และทีนี้ บ้านไทยพวนนี้ก็ติดอันดับ ติดอันดับสมาคมสถาปนิกสยามในภาค แห้งแล้งหนีศึกสงครามหนีอะไรทุกอย่างมา ได้ยินข่าวว่าทางเมือง บ้าน น้ำร้อนก็เข้าร่มนะครับอากาศวันนี้รู้สึกจะร้อนมาก ครับเป็นเป็นเป็นทางการที่เรายัง ไม่ได้ถมนะตอนนี้เหลืออยู่หลุมอีสานนี่ทางจังหวัดอื่นก็มี แต่บ้านเชียงก็คือเป็นยุคแรกๆที่ขุดได้ นำ วัตถุโบราณ ไปสำรวจที่ ฆ่าฆ่าเชื้อโควิดก็นั่งตากแดดเลย ที่ค้นผ่าน สองพันสี่ร้อย ถ้าถนนโบราณมันก็คือแล้วก็ที่เราขึ้นมาโบราณ ที่เรา คุณไม่ถึงคุณไม่ถึง ใช้มือภาพ ครับผม จำลองขึ้นมาครับกรมศิลป์ก็เลยทำจำลองขึ้นมาเหมือนเดิมทุกอย่าง
ตอนนี้จำลอง
ครับผมเริ่มทำจำลองแต่พูดแต่พูดถึง หมายถึงว่าไอ้ ยาฆ่าเชื้อราเชื้ออะไร สังสังเกตดูนะอันนี้ก็คือการตกแต่งเพราะว่าเราต้องใส่น้ำยากันชื้นกันเชื้อราด้วยครับ ชั้นดินทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
เป็นสีนี่มันเป็น
รายละเอียดเราก็ดูใน
ว่าบอกมันเป็นยังไง
ศึกษาเรียนรู้ ด้านข้างเดียวกันหลังจากเข้าถึงทางนู้น
เนี่ย ของเก่าไม่ได้เสียนะหาย
ดูครับจัดแสดง จัดแสดงเหมือนจริงแต่ที่นี่คือสถานที่จริงหลุมจริงนะครับ เพียงแต่อันนี้คือของจริง
นี่ของจริง
ครับก็ตั้งแต่ตอนที่มา ตอนนี้ คุณพระกรมศิลปากร แล้วก็ปีที่มาค้นเรื่อง เริ่มมาเห็นรอบแล้วก็ทุกเห็นทุกแห่ง
เยอะ
ไอ้ที่เป็นทางการก็สองหลุมนอกนั้นก็คือชาวบ้านเขารอบๆขุด คือเสร็จเงินเงินดอลลาร์ อันนี้ฝรั่งแต่ทางอเมริกาเขาส่งมาให้เรา เพราะว่าเขาเขา เขาให้คนสมัย เขาก็ พวกนี้พวกนี้เป็นของ โอ้ ทานข้าว มีอะไรเราก็มานั่งเนี่ย ที่ว่าได้อยู่ก็มี
อ๋อ อ๋อแต่ผู้ใหญ่เนี่ยคือเขาไม่ได้ไม่ได้เผาแล้วเอาใส่คือเขา ฝังไว้
ใช่ ถ้าเป็นสิ่งของด้านในก็อาจจะเป็นพวกข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาใส่ลงไปด้วย
ไว้เจ้าไว้อะไรสมัย
อียิปต์ไงพวกมัมมี่ แต่มัมมี่เขาทำเป็นไออียิปต์เขาทำเป็นมัมมี่ใช่ไหม นำยาอาบศพแต่ผมคิดว่านะ คิดนอกกรอบก็ได้ว่า สมัยนั้นเขานับถือผีไง ก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับขึ้นมาเกิดใหม่ คนโบราณ ดำๆมันมีลายหรือก็ลายขีดลายต้น กลางต้นปลาย ครับ
ใช้ในการไถนาควาย
บ้านเชียง ยังไม่ขึ้นเลยนะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะจำลอง เกียง ที่ว่าแสงสองดวงดาวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณ นี้เป็นเรื่องที่ ของสำคัญ ก็เป็นบ้านเป็นสีเนี่ย
ถ่ายรูปคุณยายมาคุณยายเชิญครับเชิญ
เรียกก่อนเลย
คือเรานะเป็นคนงกเราต้องเอาแก้วใหญ่สุดแก้วเยอะสุด เพิ่มได้ค่ะ เหมือนคนมาที่เกาะแล้วถ้าเกิดมะพร้าวจากปากมา มหาราชา แล้วดาวเรืองมาเลยนะคะ ใช่เพราะว่าแบบ
อันที่ทำก่อนเนาะ <laughs> จะเย็น
เอาแล้วค่ะเอาอันเดียวค่ะ
กี่อันคะ
แต่เราน่ารักจังเลยขอถ่ายรูปก่อน
เออ ว่าจะถ่ายรูปเหมือนกัน
อ่ะโจยถ่ายสิเดี๋ยวขอดูดรูปขี้เกียจถ่าย อันนี้อันนี้ กระทงป้านี่
นี่เขามี process ทำอยู่ด้วย
ไม่กระทงจุ๋มจิ๋ม น่ารัก
ร้อนๆก็น่าจะอร่อยนะ
ขนม
ร้อนอร่อยนะ
กีบบัว
นี่จะกินกันหมดเลย
นั่นมาหยิบได้
ตักเลยตักตักต้น
กินคนละแก้วแล้ว
แต่แต่ก่อนที่ สถานการณ์ยังไม่มีโรคโควิดระบาดนะครับ การท่องเที่ยวก็กำลังไปได้ดีเลย โดยเฉพาะที่ ร้านขายอาหารของผมที่ตั้งอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง จะมี ทัวร์ของชาวจีนมาเดือนละ สองสาม ครั้ง นะครับ ในช่วงหน้านี้ คือ ทัวร์ของชาวจีนนี่เขาจะชอบมา ดูทะเลบัวแดง แล้วก็จะเลยมาที่ พิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาติบ้านเชียงเนี่ยเขาจะเป็นทัวร์ของเขานะครับ ตอนนั้นก็ประมาณ สองสาม กลุ่มต่อเดือน วันนั้น ที่มีเรื่องโควิดระบาดนี่ผมเห็นไกด์ชาวจีนที่พา นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่เขาจะรู้สึกเศร้ามาก แล้วก็หลังจากนั้นก็ นักท่องเที่ยวชาวจีนทั่วชาวจีนก็เงียบหายไปเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ไม่มีมาเลย แล้วก็หลังจากนั้นที่สถานการณ์ปิดประเทศนี่เงียบ พิพิธภัณฑ์ก็หยุดเป็นเดือนนะครับ ช่วงนั้นร้านอาหารของผมก็เลยต้อง คอยปิดตัวลงไปด้วย ไม่มีโอกาสฟื้นเลย พอจะฟื้นหน่อยก็มาระบาดระลอกสองระลอกสาม ไม่ฟื้นเลยนะครับ ร้านอาหารผมปิดมาตั้งแต่ช่วง โควิดรอบแรกเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นเลยไม่ทราบว่ามันจะมีโอกาสเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ ถึงแม้ในช่วงนี้ที่ว่าเริ่มเปิดประเทศแล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนี่ก็อาจจะมีบ้าง แต่จะเป็นลักษณะกลุ่มเล็กๆ เป็นกลุ่มทัวร์เล็กๆ ไม่มากเหมือนก่อน ระดับเป็นรถทัวร์คนมาเที่ยวจำนวนมากเหมือนแต่ก่อนนี่คงจะน้อย ถ้ามา ก็ในแบบงบท่องเที่ยวของ องค์กร อะไรนี่เขาก็งบประมาณของเขาก็ รู้สึกว่ามันจะโดนหั่นโดนตัดโดนโดนอะไรไปแล้วก็คงจะพลอยเงียบเหงาเข้าไปด้วย จริงๆแล้วพวกที่ยังพอมีแรง ที่จะมาเที่ยวได้อยู่ก็คือ คนระดับคนหนุ่มสาวในวัยทำงานที่ยังมีความมั่นคงอยู่ในเรื่องการงานของเขาก็พอพอจะมีมาเที่ยวบ้างนะ แต่สำหรับส่วนมาก ระดับแรงงานหรือว่าคนระดับล่าง ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่แท้จริงพวกนี้เขาเขาจะเที่ยวอย่างเดียวเขาไม่ห่วงนึกอยากเที่ยวตอนไหนเขาก็มาเนี่ยคือพวกนั้นนะที่ทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวคึกคืนแต่ตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงว่า เรื่องไม่มีแรง แรงที่จะต้องหางบหาเงินหาอะไรมาเที่ยว เพราะว่าหลายคนก็ตกงานโรงงานก็หยุดไปปิดไปกลับมาอยู่บ้าน คนเราถ้าเงินไม่มีไม่มีรายได้พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวมันก็ห่อเหี่ยวหัวใจไม่มีความคิดที่จะไปไหน มันก็จบพอดีสำหรับ คนที่จะมาเที่ยวในจุด จุดนี้นะ คนที่ชอบเที่ยวไม่มีเงิน แต่คนที่มีเงินก็คงจะมีมาเที่ยวบ้างแต่เขาก็จะมาเป็น บางครั้งบางคราวเป็นวาระ อาจจะเป็นช่วงตรุษจีนมั่ง วันซึ่งปีใหม่หรืออะไรมั่ง แต่ก็คงจะเป็น คนอีกระดับหนึ่งหรือว่ากลุ่มหนึ่ง กลุ่มเล็กๆเท่านี้แต่กลุ่มใหญ่ๆก็คงจะเงียบหายไป แต่กลุ่มเลยครับ ก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจนี่จะฟื้นไหมทางรัฐบาลจะมีงบประมาณ ตัวนี้มา อุดหนุนงบประมาณ อีกหรือไม่เราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับแต่ก็หวังว่าสถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นนะครับ ครับผม กิจกรรมที่เราจะ พานักท่องเที่ยว ก็คงจะมีการ เน้นเรื่องวัฒนธรรม เรื่องความเป็นอยู่การอยู่กิน แหล่งท่องเที่ยว ของแหล่งมรดกโลกของเรา แต่ก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มันยังไม่เสด็จเรื่องโรคระบาดมันจะมีข้อจำกัดในการ ชุมนุมการจัดกลุ่มการอะไรของทางกระทรวงสาธารณสุขหรือกลุ่มที่ ต่อต้านโควิดนี่มันจะรู้สึกว่ามันจะขัดขัดกัน คือกลุ่มหนึ่งก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งก็ให้ระวังมี ข้อจำกัดหลายอย่างเช่นห้ามชุมนุมกันเกินเท่านั้นเท่านี้คนอย่างนี้ในเมื่อมี ข้อห้ามอะไร หลายๆอย่างมานี่คนเรามันก็เลย เกิดความที่ทำให้จิตใจไม่ ฮึกเหิมไม่ร่าเริงไม่อะไรเหมือนก่อนมันรู้สึกว่าคนไทยนะเวลาเขาจะเที่ยวเขาอะไรใจใจเขาก็ต้องพร้อม จิตใจเขาต้องเต็มที่แต่ถ้ามีข้อห้ามโน่นนั่นนี่จุกจิกยุงยิบอย่างนี้มันก็เกิดความ รู้สึกว่า เบื่อหน่ายหรือว่าเกิดความที่ ไม่อยากจะสนุกไม่อยากจะไปไหน คนคนไทยเขาจะเป็นอย่างนี้ ดึงให้เข้ามาก่อน
อือฮึ
ดึงให้เข้ามาก่อน การจัดกิจกรรม เรื่องความต้อนรับการเป็นกันเองนี่ของเราก็นับว่าเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ไม่ไปรองใครอยู่แล้วเรื่อง น้ำจิตน้ำใจ ความมีอัธยาศัยไมตรีมิตรไมตรีกับนักท่องเที่ยวเราก็ยอมรับอยู่แล้วว่าเรามี
ครับ
ปัญหาก็คือทำยังไงที่จะให้นักเที่ยวท่องเที่ยวเข้ามาก่อน เข้ามาก่อนแล้วเขาถึงจะประทับใจในตัวเรา มันก็ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆหน่วยงานทั้งททททั้งหน่วยงานราชการทั้งอะไรทุกอย่างขอให้มีนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็ช่วยกันจริงๆทางภาค ส่วนกลางทางภาคหน่วยงานรัฐก็ต้องชัดเจน ต้องทำเป็นรูปร่าง ของพวกเรานี่มันระดับ ไปต้อนรับไปปลายทางอยู่แล้วเราจะไปกำหนดตรงนั้น ให้ชัดเจนมากก็ไม่ได้เพราะเราต้องรอความร่วมมือจากหน่วยข้างบนด้วย พวกเราถึงจะต้อนรับได้เต็มที่ ต้องนโยบายที่ชัดเจนของ หน่วยงานราชการภาครัฐ ต้องช่วยกันตัวนั้นถ้าตัวนั้นไม่บูมไม่ชัดเจน ของพวกเราก็พลอย เฉาไปด้วย มันจะเป็นในลักษณะนั้นครับ
ก็ตอนนี้มันมีหลายๆคนนะครับมองว่า บ้านเชียงมาแล้วไม่มีอะไร มาแล้วก็เจอของเก่าของโบราณมันไม่ตื่นตาตื่นใจ
ก่อน <coughs> ก่อนอื่น
ทีนี้เราเราเราจะ เชิญชวนให้เขามายังไง
ก่อนก่อนก่อนอื่นก่อนอื่นต้อง ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านเชียงนี้ก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางมรดกโลกทางประวัติศาสตร์ ทางมนุษยชาติไม่ใช่ทางธรรมชาติ เหมือนกับพวกน้ำตกภูเขา
อือฮึ ครับ
ลักษณะ ธรรมชาติแบบนั้นความรู้สึกของคนมันก็เลยต่างกันคือคนที่จะมาเที่ยวในจุดนี้ก็คือคนที่ต้องการมาศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมนุษยชาติแท้จริง แต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเราจะทำจุดเสริมจุดขายของเราได้ที่เคยคิดไว้เหมือนกันว่าหนึ่งเราก็อยากจะออกแบบว่าหนึ่งเราจะมีการส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมเก่าการเดินทางพาหนะก็คือเรื่องวัวเทียมเกวียนอย่างเงี้ย
อือฮึ
กำหนดไว้ว่าก็ก็เหมือนกับเคยไปเที่ยวที่ทางอำเภอนายูง ที่ทางไปบ้านคีรีวงกตพวกนั้นเขาขายธรรมชาติแล้วเขาก็มีรถอีแต๊กพานักท่องเที่ยวลัดเลาะไปตาม ลำธารตามโขดเขินตามอะไรแล้วก็ไปทานข้าวกลางวันอยู่ที่กลางน้ำตกภูเขาอันนั้นก็คือจุดขายของเขาแต่ของเราแต่ของเราก็เคยคิดเหมือนกันว่าถ้าเรามาทำวัวเทียมเกวียนไปตามหนทางเส้นทางแล้วเราตั้งชื่อให้รู้ว่า เส้นทางตามรอยเส้นทางไหประแดกคือเหมือนกับว่าเราอพยพมาจากทาง เชียงขวางเมือง เดิมที่ทางไทยพวนเราอพยพมานะครับผมว่าถ้าจัดแพ็กเกจนี้ผมคิดว่า จะรู้สึกว่าจะดีเพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ชอบความสนุกตื่นเต้น แล้วก็พาขึ้นเกวียนไป ทานข้าวอาหารกลางวันอยู่ที่กลางป่าโน่นกลางทุ่งนากลางป่า
อือฮึ
และทีนี้ จุดท่องเที่ยวนี้แล้วก็มี ข้อ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแล้วก็จุด หม้อลายจุดปั้นหม้อเขียนสีแหล่งเรียนรู้สองอย่างนี้กับการขี่เกวียนชมทิวทัศน์ป่าเขาลำเนาไพรธรรมชาติอย่างนี้ผมว่าแพ็กเกจนี้รู้สึกว่าจะ โอเคอยู่นะ
ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับว่าแพ็กเกจนี้จะเกิดขึ้นจริง
ผมคิดว่าถ้าแพ็กเกจนี้มีจริงๆผมว่าพวก คนหนุ่มเพราะว่าคนนักท่องเที่ยว จะให้ความสนใจมากนะเพราะว่าแพ็กเกจขี่วัวเทียมเกวียนที่อื่นมันไม่ค่อยมี
ๆอือฮึ
อย่างจริงก็มีแต่รถอ่าอีแต๊กรถอีแตนหรือว่าอะไรที่ขับขี่เร็วๆหรือไม่ก็ขี่เรือขี่อะไรไปตามแม่น้ำตามอะไรซึ่งพวกเราไม่มีแม่น้ำแล้ว มีแต่หนทางเกวียนแล้วก็จะพยายามหาวัวหาเกวียนหาอะไรมาเยอะๆมาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นแพ็กเกจเป็นอะไร ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะดู เป็นไปได้เพราะว่า ธรรมชาติของคนนะเขาก็ต้องชอบความสนุกความตื่นเต้น คนหนุ่มคนสาวเพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะตอบโจทย์ของนักท่องเที่ยวพวกนี้ แล้วก็ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจุดปั้นหม้อเห็นสีสองจุดนี้ก็พอแล้วก็มาเสริมตัวนี้เข้าไปแล้วก็ทานอาหารที่กลางป่าอย่างเงี้ย
ก็จุดนี้ก็คาดว่าจะสามารถจะดึงนักท่องเที่ยวได้
ครับ ผมคิดว่าต้องได้เพราะว่าแม้กระทั่งตัวผมนี่ผมก็ยังชอบเลยตัวนี้
อีกทางหนึ่ง โอเค ครับ
คือเกวียนนี้ซึ่ง ต่อไปนี้ถ้าหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็จะให้ขึ้นเกวียน ขี่ไปเพื่อทบทวนเพื่อรำลึกถึงว่าการละครั้งหนึ่งว่า พุทธพวนบ้านเชียงนี่กว่าที่จะอพยพมาอยู่จุดนั้นจุดนี้เขาก็ ขี่เกวียนเป็นพาหนะมาตั้งแต่เชียงขวาง